I'm so cool. นี่คือเส้นทางที่โงพาบาลสันนะ่ะที่ไปเก็บข้อมูลพี่นอ้องตัวนี้กำลังจอดเพื่อนถ่ายทีมงานเนาะนี่นทีมงานไปด้วกันสบายดีตาบส่งมือนีนกนน้ก็ พื้นที่เนาะไปตูละอาราจิตเบสโกเเวนกันตอนนี้กะหอดบ้านหัวสั้นนะโอ้ยอีหวาดควยคยรถมสายยสี่หอหวคะ อดวัดเราจไปวัดดีเนาะไปดูนี่บ<ป>่มีคนสกนี่ไปดลดรลบน <laughs> được, học, không là không có không có nào không có là nhóm mẹ

เขยั่ห um ้ยเอยากหายก็สีห้โซงวดเขาเนาะเขามีเงินอยู่แขงอ่ะเขาอยากห้อยู่คบเข้าบ่มีขขอมูลให้เขาปอดได้ตัวนี้เขาบ่อยากห่งดเขาว่ายายากลุกขนที่เขาว่ายังอยก็เห็นผลงานก้อนแล้วเนาะินมีอยู่แขงวยเียวก่อนข้าวก่อนที่ขึ้นหอนข้อมูลเนาะส่วนนี้มดแล้ ตายวิดีโอดนี้ของจุดนั้นก็มีดอกยว่าคนเข้าใหม่เรียบร้อยเดี๋ยล้วบ้านนึงมือมาต่อ80 80พอร์ม4แสน3แ

等命 ខ្ញុំមកជិះលើមែនមិនមែនអត់ខ្ញុំទេខ្ញុំទេ